สวัสดีค่ะ ดิฉัน ศาสตราจารย์ ดร.ภัทราภรณ์ ภทรสกุล ผู้อำนวยการศูนย์ความรู้เชิงประจักษ์ในการดูแลสุขภาพแห่งประเทศไทย คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นศูนย์ความร่วมมือกับ JBI แห่งเดียวในประเทศไทย และที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปเอเชียมาร่วม 20 ปี เนื่องจากวัน World Evidence-Based Healthcare Day ที่จะมีขึ้นภายในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ โดยปีนี้ธีมคือ Partnership for Purpose จากประสบการณ์การทำงานเกี่ยวกับ Evidence-Based Healthcare ที่ผ่านมา เราพบว่าการสร้าง Partnership เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้การนำหลักฐานเชิงประจักษ์ไปใช้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ดังนั้นทางศูนย์เราจึงได้ทำ Partnership กับทางฝั่งคลินิกหรือทางโรงพยาบาล เนื่องจากเราเชื่อว่าความยั่งยืนของการใช้หลักฐานเชิงประจักษ์คือมาตรวัดของความสำเร็จ แล้ววันนี้คุณมาเป็น Partnership กับเราหรือยังคะ?